สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส่องโคก วันนี้ทุกท่านครับตามที่หลายๆคนเรียกร้องนะครับได้ยินเหลือเกินคำว่าโคก หนอง นาคืออะไร วันนี้ครับน้องมินขออนุญาตครับพาทุกท่านครับมาเยี่ยมชมนะฮะโคก หนอง นาโมเดลมีอะไรอยู่ที่นั่นมาพบกันครับ
น้องกล้วยโตไวๆนะ
เฮ้เฮ้ทำอะไร เอ้าเราเดินทางมาที่ตำบลทับตีเหล็ก แล้วก็มาพบกับ เขาเป็นใคร เขาทำอะไรอยู่ ทำไมเขาไม่อยู่ตรงนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ เป็นนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบประจำตำบลทับตีเหล็กค่ะ
ทำอะไรบ้างครับ
ก็ช่วยออกแบบพื้นที่แล้วก็ เป็นครูพาทำให้กับเจ้าของครัวเรือนค่ะ
อ๋ออันนี้คือมาทำให้กล้วยออกลูกหรือว่ายังไงฮะ
ก็มาดูแลกล้วยค่ะ
อ๋อดูแลกล้วยนะฮะให้มันได้เจริญเติบโตมีลูก
ค่ะ <laughs> ค่ะ ใช่ค่ะมีลูก
นะครับ วันนี้เรามาถูกทางแล้วนะครับนี่คือเบื้องต้นที่เราพบกับน้องจุกกล้วย <laughs> เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อกี้เห็นมีคนแนะนำว่า มีพี่วิมล เขาว่าคนบ้า คนบ้าประจำพื้นที่นะครับนะฮะเดี๋ยว นะขออนุญาตนะครับไปตามหานะครับพี่วิมลกันอยู่ที่ไหนฮะ
สวัสดีครับมาทำอะไรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้พอดีผมเห็นธงชาติกลางทุ่งนา แล้วก็ได้ยินข่าวมาว่าให้มาตามหาพี่ที่ชื่อพี่มน
อ๋อ ครับ
เขาบอกว่าเป็นคนที่นำโมเดลโคก หนอง นานะครับซึ่งผมเองเนี่ยไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับก็เลยมาที่นี่เขาบอกให้เดินทางมาทางนี้
ครับ
แต่ทางเข้ามา ทรหดจริงๆนะฮะทางเข้ามา
ครับ รุ่นบุกเบิกฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นพี่คือพี่
<laughs> พี่มนต์ครับพี่มนต์
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่วิทมนต์ครับ
วันนี้ขออนุญาตให้พี่มนต์เป็นวิทยากรแนะนำ
ครับ
นะครับช่องส่องโคก
ครับ
นะครับสักนิดหนึ่งว่าโคก หนอง นาที่เป็นต้นแบบที่เป็นตอนนี้กำลังเป็นโมเดลที่ หลายๆชุมชนหลายๆตำบลกำลังเริ่ม นะครับเริ่มทำเริ่มอะไรกันเนี่ยเป็นมาอย่างไร นะครับวันนี้
ครับ สวัสดีครับผมวิทมนต์ช่างเรืองกุลนะครับ เป็นครัวเรือนต้นแบบของหมู่หนึ่งตำบลทับทิเหล็กอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ครับสำหรับแปลงนี้นะครับเป็นพื้นที่โมเดล3ไร่นะครับซึ่งเราก็แบ่งพื้นที่เป็น 30% เนี่ยเป็นแหล่งน้ำนะครับซึ่งแหล่งน้ำเนี่ยเราจะมีขุดไว้2สระนะครับก็สระแรกเนี่ยที่ความลึก4เมตรและสระที่2เนี่ยที่ความลึก3เมตรนะครับอันนี้ก็จะสามารถเพียงพอต่อการรับปริมาณน้ำฝนในแต่ละปีนะครับแล้วก็จะมีคลองไส้ไก่คลองไส้ไก่เราเนี่ยก็จะกว้างประมาณ2เมตรลึก1เมตรนะฮะอันนี้ยาวทั้งหมดประมาณ50เมตร นะครับแล้วก็อีก 30% เนี่ยจะเป็นพื้นนานะครับ แล้วก็ 30% จะเป็นพื้นที่ปลูก ทำโคกปั้นโคกปลูกปาล์มแล้วก็เลี้ยงสัตว์ปลูกต้นไม้นะครับส่วน 10% เนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยอันนี้เราก็จะกันเอาไว้อีกด้านหนึ่งนะครับเราก็ได้มาทดลองทำมาลองทำแล้ว พอมาลองทำเนี่ยต้นเราก็ได้มีความรู้สึกรักและภูมิใจในสิ่งที่เราทำเพราะว่าต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ย ปลูกด้วยมือเราเริ่มโตเริ่มจะมีผลผลิต อันนี้ก็คือทำให้เราเกิดความสุขที่ยั่งยืนครับ
หลังจากที่พี่มนต์พาชมโคก หนองนาโมเดลของพี่มนต์แล้วผมสะดุดตาเหลือเกินกับตรงนี้พี่มนต์ครับมันคืออะไรซุ้มตรงนี้
ครับอันนี้จะเป็น โรงเรือนเพาะชำครับที่เราเพาะกล้าไม้ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ไม้ป่าไม้ผลไม้สมุนไพรผักสวนครัวต่างๆเนี่ยก่อนที่เราจะไปลงแปลงครับอันนี้ก็จะทำให้มัน
ครับ
รัดแล้วก็เติบโตได้ดีครับ
อื
ครับ
มนะฮะมีร่มมีอะไรสวยงามเลยนะฮะ
ครับก็พรางแสงให้เขาหน่อย
ใน โอ้โห นี่คือพืชที่ ไว้ใช้กิน
ใช่ฮะก็จะมีมะม่วง
นะฮะ สารพัดประโยชน์
มะละกอต้นแคสะระแหน่อะไรเงี้ยกะเพรามะเขือ ชะพลูอะไรพวกนี้ก็มี
ครับผมแล้วก็ ผมพี่มนต์ทราบมาว่าแถวแถว ศรีประจันเนี่ยก็มีโมเดลอย่างนี้เหมือนกัน
ครับ อ๋อใช่ใช่ฮะมีของผู้ใหญ่ปัญญา เขาจะเน้นปลูกป่า5ระดับ
อืม อืม
อันนั้นก็น่าสนใจครับ
อ๋อ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นผม ต้องลองไปเยี่ยมชมที่นู่นบ้าง
ครับ ยินดีครับ <laughs> เราเครือข่ายกัน
นะครับเพราะว่า อ๋อนะฮะนะครับแล้วก็เดี๋ยวนะครับไป เยี่ยมชมนะฮะสถานที่ต่างๆที่ พี่มนต์ได้แนะนำ
ครับ
นะครับ
ตามหลักปรัชญานี้ก็คือการพึ่งตนเองให้ได้มากที่สุดนั่นแหละ จะไปหวังพึ่ง ทุนภายนอกเนี่ย มันก็เป็นหนี้เป็นสินนั่นเนาะ
ของผู้ใหญ่ทั้งหมดกี่ไร่ครับตรงนี้
ตรงนี้3 ไร่
ไร่ครับ
3 ไร่
อืม
เดิมที่แรกก็จะขุด ก็จะขุดนี่แหละแต่นี้ พอเห็นงบพัฒนาชุมชนเขามีไงแล้วก็อยากจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยให้ลูกหลานชุมชนนี้ที่นี้ ได้มาลองดูมาเที่ยวเล่นเย็นๆนะเดี๋ยวจะมีเด็กๆปั่นจักรยานมานั่งเล่นอะไรที่นี่
อืม
เนี่ย ให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ อยากเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ผลผลิตอะไรกินได้เลยไม่หวงไม่ห้าม ได้กินแบบนี้ได้อยู่ได้กินนอกจากครอบครัวเราแล้วเนี่ยครอบครัวบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยมาเก็บเกี่ยวกินได้ ก็ได้บุญนะ ได้บุญ ได้ทานบารมีด้วย บนผืนแผ่นดินที่ ตายไปมันก็อยู่ตรงนี้แหละ มันไม่ได้ไปไหนมันไม่ได้ไปกับเราเนี่ย
อืม
ให้เป็นสมบัติของชาติไป นั่น
พี่มนต์ครับ สิ่งที่ทำเนี่ย มันจะต่อยอดไปยังไงพี่ในอนาคตของเรา
ครับก็ตรงนี้ต้องบอกว่าที่ตั้งใจแล้วก็หวังไว้นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยตอนเริ่มที่เข้าโครงการเนี่ยเราก็คิดว่า เฮ้ยโครงการนี้ดีเราจะทำสิ่งที่ดีเราคิดว่าทุกคนเนี่ยจะชอบเห็นเหมือนเราหมด
อืม
ต้องบอกว่า แม้แต่คุณพ่อผมเองอะ
ครับ
ยังคุยกันไม่รู้เรื่อง <laughs> คือเขาไม่เข้าใจ
อะฮะ
เขาก็จะยึดแบบนี้เพราะนั้นผมก็เลยมาพอมาทำจากที่มีคนมาแซวมาทักเนี่ยรู้เลยว่าการที่เราจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างที่เขาทำกันมานานเนี่ยมันไม่ง่าย
ครับ
มันต้องใช้ เราต้องลงมือทำให้เขาเห็น
อืม
ให้เขาเชื่อใจต้องทำให้มันมีผลเกิดขึ้นมา อันนี้เขาถึงจะเริ่มมาดูแล้วก็เริ่มมาทำตามแล้วจริงๆแล้วผมก็ตั้งใจว่าตรงนี้อยากจะให้เป็น ที่เรียนรู้เป็นของช่วยชุมชนเช่นใครอยากจะมาเรียนรู้เรื่องแฝกอยากมาเรียนรู้เรื่องการปลูก
โอ้ อืม
ไม้5ระดับเป็นยังไง พืชผักสมุนไพรอะไรเงี้ย
ครับ
ก็อยากให้ตรงนี้มันเป็นมีประโยชน์ว่า ทำจริงมันทำจริงได้นะ อย่างสมมติอย่างผมปลูกต้นไม้เนี่ย ผมจะใช้กล้วยเป็นพี่เลี้ยง
ครับ
ปลูกกล้วยขึ้นมาก่อนแล้วก็ปลูกไม้ป่าปลูกไม้ดอกไม้ผลอะไรเงี้ย ถ้าเป็นเกษตรกร
ทั่วๆไปเขาก็จะปลูกกล้วยอย่างเดียว
ทั่วๆไปเขา แค่ผมปลูกกล้วยทุกคนก็มาทักผมแล้ว
อา
เฮ้ยปลูกทีไปมันต้อง 4 เมตร
อา โอ
ต้องอะไรเงี้ยผ้มก็ เราก็ยึดหลักพระองค์ท่านมีอยู่ข้อท่านบอกว่าทำตรงนี้ต้องอดทนแล้วก็ไม่พูดมาก
ครับ อือ
แล้วก็ไม่ทะเลาะกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยนิ่งแล้วก็อธิบายว่าไอ้ที่เราปลูกอย่างนี้ เราต้องการเป็นกำแพงเพราะต้องบอกว่ารอบๆผมเนี่ยเป็นสารเคมีทั้งหมดเลย
ใช่
วันนี้
<laughs> อันเนี้ยหลัก
ชาวนา รู้
ครับ
แต่ไม่รู้จะแก้ยังไงไม่รู้จะทำยังไง
อืม
เหมือนกับเรื่องขุดบ่อเนี่ยฮะ เขาเห็นผมเนี่ยขุดแล้วมีน้ำใช้เขาก็เริ่มมาดูกันทุกวันนะเขาแอบมาดูทุกวัน
อืม
แต่เขาก็กลัวเสียพื้นที่เพราะนั้นถ้าตรงเนี้ย
อืม
มีผลผลิตขึ้นมาเนี่ยอันนี้น่าจะช่วย ทำให้สิ่งที่ผมพูดว่าตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้นะอันนั้นน่าจะเดินไปได้ครับ
อืมเนี่ยครับคือ การต่อยอดซึ่งในอนาคตมันต้องดูเขาเรียกว่า ระยะเวลานะครับระยะเวลามันจะช่วยนะครับทำให้ชาวบ้านรอบๆเนี่ยเห็นเองว่า
ครับ
โคก หนอง นาโมเดลเนี่ย นะครับ มันจะยิ่งใหญ่มันจะสวยงาม
ครับ
นะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ต่อไปจุดที่นี่ก็คือศูนย์เรียนรู้แน่นอน
ครับ
นะครับเด็กๆนะครับชาวบ้านทั่วๆไปตาสีตาสาผมว่ามาดูที่นี่แน่นอนอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับด้วยภูมิ ประเทศด้วยสถานที่ต่างๆที่ location ตรงนี้
ครับ ครับ
มันงาม
ครับ
นะครับมันดูร่มรื่นนะครับ
อย่างน้อยผมมีอาหารปลอดภัยแล้วฮะ
<laughs> นี่แหละครับนะฮะ
<chuckles>
หากินยากเดี๋ยวนี้อาหารปลอดภัยนะครับนะฮะพี่มนต์
ใช่ใช่ใช่ครับ วันนี้ผมว่าผมนำเพื่อนๆเกษตรกรแถวนี้ไประดับหนึ่งแล้วด้วยช่วงโควิดอย่างเงี้ยผมว่าผมมาถูกทางมาก
นะ
ใช่
ผมว่านะฮะถือว่าเป็นศาสตร์ของพระราชาอีกศาสตร์หนึ่งที่
ครับ
คนทั่วๆไปรู้แต่ยังไม่ปฏิบัติ
ครับ
นะครับและนี่คือต้นแบบนะครับที่ตำบลทับตีเหล็ก และนี่ครับคือโคก หนอง นาของพี่มน คนที่ ชาวบ้านชาวช่องคิดว่าเขาบ้านะครับมาทำที่นี่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งโคกครับของ ผู้ใหญ่ปัญญานะครับที่ศรีประจันที่นู่นนะครับแล้วก็นะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกับช่องส่องโคกกันใหม่นะครับเร็วๆนี้นะครับ